นี่นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะปลานิลนะคะปลานิลจากอ่างเก็บน้ำนะ ที่อ่างเก็บน้ำนะคะปลานะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยตัวละกิโลเลยนะคะ ปลานิลนะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะพี่เพื่อนๆโอเค <laughs> ตัวใหญ่มากเลยปลานิลตัวใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะพี่เพื่อน ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่มากเลย นะคะเห็นไหมคะ ตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ๆ เมนูอะไรดีเนาะปลาตัวใหญ่ๆ ทำอะไรกินดีเนาะ นี่นะคะ ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะปลาตัวใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ